สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมนุกธนดลสิงห์มิวสิกครับ
สวัสดีค่ะ เฟิร์นพัชราวหาค่ะ
ครับวันนี้ก็ สิ้นสุดไปแล้วนะครับ จบลงไปแล้วนะครับ งานสุพรรณหงส์ครั้งที่ สามสิบ นะครับ ก็อยากจะขอบคุณพี่ๆ
ใช่
FC มากๆเลย แล้วก็ทุกๆคนทั่วฟ้าเมืองไทยเลยไม่ว่าจะดูทาง stream live หรือดูทางข่าวสารในในโลกออนไลน์ แล้วก็พี่ๆน้องๆทุกคนที่มาอยู่มามาที่นี่ที่นี่คือที่ไหนนะ
สยามพารากอนค่ะ
<laughs> สยามพารากอน เป็นคนบ้านนอกแล้วก็เข้ากรุงเท่าไหร่อ่าที่มาที่สยามพารากอนนะครับ
เออ
วันนี้มาเยอะมากพี่น้อง FC
เยอะมาก
ใช่ครับไม่ไม่ใช่มีแค่ FC จากทางท่าแร่ FC จากพี่ๆศิลปินรุ่นใหญ่ทุกๆคนก็โอ้มาเยอะมากเลย
ๆ ใช่แล้วอ่ะวันนี้
ครับ
นุกเป็นยังไงบ้าง ได้รับเกียรติอะไรบ้างจากทางงานสุพรรณหงส์วันนี้คะ
โอ้วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ ทางงานสุพรรณหงส์นะครับครั้งที่สามสิบให้เกียรตินุกได้ขึ้นไปเขาเรียกว่าประกาศรางวัลอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆของของของพี่ๆรุ่นใหญ่เขาแต่ว่าสำหรับนุกแล้วมันมหาศาลมาก แล้วก็มันเป็นอีกหนึ่งก้าวที่สำคัญที่นุกได้รับเลย
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยครับ
คือไม่ใช่ใครนะคะที่จะไม่ใช่ใครก็ได้ที่แบบจะได้ขึ้นไปประกาศเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าเป็นเกียรติมากๆที่ให้แบบนุกธนดลแล้วก็ทางทีมนักแสดงท่าแร่นะคะ
ครับ
มาร่วมงานด้วยนะคะขอบคุณมากๆอ่ะ
อ่า อาที่คุณคุณมามาคู่กับผมหรือคุณมาเป็นนักข่าว
<laughs>
อ่ะเมื่อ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 กี้ผมขอบคุณพี่น้อง FC ไปแล้ว อันนี้ตาคุณบ้าง
ใช่ อืม
นะตาตาคุณฝากผลงานใช่ไหม
ใช
อ่า
่ ก็เร็วๆนี้ภาพยนตร์ของเราเนาะท่าแร่ยูไนเต็ดนะคะ
ครับ
ฝากทุกคนไปติดตามกันด้วยนะคะ จะเข้าโรงวันที่ สิบสามตุลาคมนี้ค่ะ
สิบสามตุลาอ่า
แล้วก็มีรอบสื่อมวลชนวันที่
ครับ
สิบสอง ตุลาคมนะคะที่
จัดอยู่ไหนจัดอยู่ไหน
ห้วยไร่อารีนาค่ะ
ห้วยไร่ ห้วยไร่อารีนานะครับผมก็มากันเยอะๆนะครับพวกผมก็จะไป่กันทุกคนนั่นแหละ
ใช ใช่นะคะ มาเจอกันเยอะๆนะคะ
และเจอกันนะครับท่าแร่ยูไนเต็ด